โอ้ย ละบุญเอ้ยบุญ ละเพิ่นมาบุญบุญนี้บ่มีขายบ่มีแจก แลกด้วยการทำดี บารมีเฮาก่อไว้ บุญสิได้ แม่นส่งผล โอ้ยเด้อน้อง โอ้ยน้องเอ้ยลันนา ลามาบัดนี้ก่อนสิพาที่ตานขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าผู้ลำค่า ผู้สืบทอดพระศาสนาจันลงมาตั้งแต่พุ่นจนป่านนี้ได้อยู่ยง คือพระสงฆ์เพิ่นกล่าวแล้วเป็นแก้วหน่วยที่สาม มีคุณงามความดีต่อพระธรรมนำมาสี สาธุชนเฮานี้ยึดเอาไว้ในใจพ่อสิได้ดอกพิงเพิง คือพระพุทธพระธรรมอีกพระสงฆ์พำพร้อมบรรทานอมนมัสการ ขอบอกเปล่าข่าวท่านพี่น้องหมู่ชาวพุทธ ผู้จิตใจบริสุทธิ์ไฟพระธรรมนำสี คือวัดระแงงเฮานี่สร้างมาแล้วหลายปี ที่เพิ่นได้จัดตั้งก่อ อยู่ในเขตเทศบาลอำเภอศรีขอรภูมิต่อขึ้นสุรินทร์นั่นหูแก่ใจ บ้านละแงงเด้อบอกไว้ใสสง่ามีราศี จะเริญธรรมมาโดยดีบ่ได้มีห้อยเปื้อน วันที่4 มีนาเด้อท่านเพิ่นประกาศเป็นทางการจัดตั้งไว้เรื่องอาราม วันที่4 มีนาปี2433เป็นเลิกยามประกาศตั้งจัดให้เป็นวัดมา จนมาปีนี้2566ได้มาถึงยังหงเฮืองใสเลิง เลิง อ้อยเลิงเลิงอยู่บนใจคนไทยบ้าน133 ปีแล้วเด้อท่านวัดละแงงเพิ่นได้ตั้งดอกสร้างกอง ชาวบ้านเฮาแม่พออพยพมาแต่พุ่นหนองขวาวนั้นใหญ่ทินมา ได้ตั้งเป็นหมู่บ้านเขตด่านวัดระแงง พากันแปลงพากันทางจนว่าเป็นเมืองบาน วัดระแงงนี่เด้อท่านมีตำนานมาบอกเล่า เนินป่าติวนั่นละเจ้าเป็นน้ำเอิ่นตั้งแต่เดิม มีความคิดดีเริ่มมาสร้างบ้านดอกแปลงเมืองสร้างวัดน้ำใสเฮืองเฮือง ยึดเหนี่ยวใจของไทยบ้าน พากันหาที่ดินนั้นรวบรวมกันได้สร้างกอง มีหลายคนเด้อพอรวมน้ำใจสร้างไว้จนคนได้กราบนับถือ133 ปีจนมาออดคู่มือเจริญหงตามลำดับหลายอาจารย์คณะ นับแต่ผ่านไกลดอกมาแล้ว ยังใส่แววเหลืองจ้าเป็นวัดว่าที่เฮืองหง ทุกปีได้บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นเรื่อย เรื่อยเจริญเก่าแม่นหุ่งไก่ วันที่4 มีนาคมของทุกปีนั้นจัดงานใหญ่เฉลิมฉลอง วัดละแงงจะสืบต่อมานับจากปีเพิ่นจัดตั้ง ยังเป็นศูนย์รวมไว้ผู้ที่ไปแสวงบุญเป็นทุนไว้ได้สืบต่อ ยังสารธรรมถักทอศาสนายังต่อไว้บ่มีให้มันเสื่อมถอยสาธุชนใหญ่น้อยทยอยเข้าเป็นประจำสร้างคุณดีความงาม อ้อยความงามต่อไปในภายเบื้อง ยังหุ่งใส่จ้าเสริมปัญญาคนทุกเหล่า อำเภอสีขอของเฮา เมืองสุรินทร์ถิ่นสร้างแดนคนสร้างแต่สิ่งดีขอขอบคุณผู้ที่มาในมือนี้ได้มาซอยดอกงานบุญ ชำระใจสละทานซอยกันจันลงไว้ ผู้ทำท่านเอาไว้บริจาคปัจจัยเพื่อสืบทอดดอกสร้างต่อ กราบคุณพ่อแม่ทั้งญาติพี่น้องทั้งผองขาคู่สุคน พระอาจารย์มหาสุรเดชสุทธิเมธีผู้ปัญญาเลื่อนล้นเจ้าอาวาสปัจจุบันพระสงฆ์รูปสำคัญผู้พันทรงศีลแท้ ความรู้แม่ก็มีล้นอบรมญาติสาธุชนเจริญธรรมน้ำใจใส ขอขอบคุณญาติธรรมโยมแม่ออกใบกุศลให้แม่นซอยดล ให้มีสุขเลื่อนล้นสุขภาพแข็งแรง มีพลานามัย อนามัย อายุไขให้เกินร้อย ให้ความสุขน้ำหอยรวยเงินทองของใส่ใจ ขอให้กองหลายหลายเป็นพันล้านหมื่นล้าน เด้อเด้อท่านผู้สุขคน สาธุชนชาวพุทธ สุดประเสริฐ ทำดีเถิดจะเกิดสุข ไม่ถูกมอง ให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สิน และเงินทอง ญาติพี่น้องมาทำบุญวัดระแงง โอ้ยขอแสงทำน้ำจ้าน้ำผ้าใส่ซอง บุญกุศลของพี่น้องที่ทำไว้ให้ส่องทาง ขอให้สุขทุกข้างอย่าได้ห่างไล่หนี ทุกนิพาราตีให้มั่งมีเงินล้าน ยามเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิการให้ปลอดภัยอย่าได้ป่วย ให้มีแต่คนรวยรวย มีเงินแสนหอดล้านเดือเดือทาน คู่ สุคน โอ้ยเด้อน้อง โอ้ยน้อง เอ้ย ลันนา